ไปกันอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่ผมได้พูดไว้ว่ากรณีอยากสวยอยากงามนะครับแล้วก็อยากจะเสริมนะครับส่วนที่หายไปเช่นจมูกเนี่ยจากกรณีสาวนะครับอายุ 25 ปี เข้าคลินิกเสริมความงาม เพื่อที่จะเสริมจมูกแก้นะครับจากของเดิมเนี่ยที่ลักษณะมันเป็นรูจมูกที่มันทะลุนะครับเจ้าหน้าที่ของคลินิกเนี่ยก็มีการให้ดมยาสลบนั่นเอง และก็เกิดอาการช็อกหมดสตินะครับแล้วก็เสียชีวิตบนเตียงเสริมสวยนั่นเอง เบื้องต้นนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้มีการสั่งให้ปิดคลินิกดังกล่าวเป็นเวลา 30 วันครับนี่วันนี้เลยล่าสุดนะครับทางด้านนายแพทย์อภิชนจีนนะครับ อภิชนนะครับซึ่งเป็นรักษาการนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน และก็เป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเปิดเผยอย่างนี้ครับว่าเคสเนี้ยผู้ตายเนี่ยได้มีการนัดนะครับมาผ่าตัดเสริมจมูกแบบชนิดเปิดนะครับหรือว่าโอเพนนั่นเอง และก็มีการตัดนะครับเอาบริเวณซี่โครงเนี่ยนะกระดูกซี่โครงเนี่ยมาต่อที่จมูก โดยใช้เวลาในการผ่าตัดเริ่มกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกานะครับก็มีการให้ดมยาสลบหลังจากนั้นนะครับก็มีการดำเนินการไปตลอดจนกระทั่งถึงเวลา 13 นาฬิกาคนไข้ก็มีอาการผิดปกตินะครับจึงมีการสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการแพ้นะครับยาสลบนั่นเองนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับก็มีการเรียกนะครับรถฉุกเฉินมา แล้วก็มีการทำ CPR ใช้เวลาไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นผลต่อมาก็เสียชีวิตครับนี่ก็ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ตัวที่เข้าไปดูครับมีเครื่องดมยาสลบนะครับมีถังออกซิเจนนะครับถังแก๊สยาสลบอยู่แล้วก็มีเตียงผ่าตัดครบครับมีไฟส่องสว่างแต่ว่ารายละเอียดที่จะลงเข้าไปดูทุกระเบียบตามของ มาตรฐานห้องผ่าตัดนี่นะครับก็ที่ผมบอกตรงๆว่าตอนนี้ที่ผ่านมาเราขอว่าห้องผ่าตัดเล็กครับท่านห้องผ่าตัดใหญ่เราไม่เคยอนุญาตให้มีในคลินิกเลยครับที่ผ่านมาครับก็เลยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าจะตรวจจริงๆเนี่ยก็น่าจะประเด็นเรื่องห้องผ่าตัดใหญ่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เปิดขึ้นครับท่านครับ
ครับ ก็สิ่งที่ทำนั้นนะครับมันเกินกว่าที่คลินิกทำได้แน่นอนเพราะว่าดูลักษณะ หัตถการที่ทำเนี่ยมันกลายเป็นห้องผ่าตัดใหญ่นะครับเพราะว่ามีเครื่องดมยาสลบแล้วก็มีเตียงผ่าตัดมีโคมไฟผ่าตัดนะครับคราวนี้ก็คงต้องดูว่าแบบนี้เนี่ยฐานความผิดคืออะไรนะครับผมจะขออนุญาตให้ทางท่านรองอธิบดีอาคมได้ให้ข้อมูลกับสื่อครับเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอธิบดีนะครับ ก็ในตามพรบสถานพยาบาลนะครับ ที่ได้กำหนดรายละเอียดมาตรฐานนะครับ เรื่องของบุคลากรที่จะมาประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลหรือสถานที่ต่างๆนะครับ คือตามที่ทางท่านแพทย์สจได้เล่ามานะครับก็พบว่าในส่วนของผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ ที่มาทำการผ่าตัดก็ดีทำการดมยาก็ดีตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ได้ขอยื่นใบสพ6นะครับคือเป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่จะมาทำในคลินิกแห่งนี้ ตรงส่วนนี้ก็จะมีฐานความผิดนะครับ ตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลของเรานะครับ ก็จะมีโทษปรับนะครับ ในและดูแลสถานที่นะครับ ให้เกิดความปลอดภัยด้วยตรงส่วนนั้นนะครับ เมื่อผู้ดำเนินการเห็นว่านะครับ สถานที่ตรงนี้มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ดำเนินการต้องระงับหรือยับยั้งตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งผู้ดำเนินการก็จะมีโทษความผิดตามมาตรา 34 วงเล็บ 4 นะครับ ก็มีโทษปรับนะครับ ที่น่าสำคัญคือสถานที่แห่งนี้นะครับ ผู้ประกอบกิจการเนี่ยได้มีการต่อเติมนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาขออนุญาตกับผู้อนุญาตนะครับ คือแพทย์สจนะครับ ก็ทำให้สถานที่ตรงนี้นะครับ ไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาพูดง่ายๆคือเป็นคลินิกเถื่อน เมื่อมีการให้บริการเกิดขึ้นมาตอนนี้ก็จะมีโทษจำคุก 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งโทษตรงนี้นะครับ เป็นโทษที่ต้องมีการส่งฟ้องพนักงานสอบสวนนะครับ ในส่วนของฐานความผิดนะครับ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ การโฆษณาตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานความผิดที่มีการโฆษณาที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ แล้วมีการโฆษณาถ้าหากพบว่าเป็นการโฆษณาที่โอ้อวดเป็นเท็จนะครับเนี่ยก็จะมีโทษความผิด มีโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตรงส่วนนี้นะครับและหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการยกเลิกการโฆษณาฝ่าฝืนนะครับ ก็จะมีการปรับอีกวันละ 10,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ ตรงส่วนนี้ทราบว่าในส่วนเบื้องต้นนะครับ ทางปทุมธานีได้มีการสั่งปิดเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับ 30 วันด้วยกันเพื่อให้สถานพยาบาลได้มีการแก้ไขนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามหลักกฎหมายของสถานพยาบาลต่อไปนะครับ หลักการโทษก็จะประมาณนี้ ในส่วนของการส่งฟ้องหรือแจ้งความที่พนักงานสอบสวนนะครับ ก็จะมีโทษฐานความผิดอันแรกคือในเรื่องของการเปิดสถานพยาบาลนะครับ ในบริเวณโซนห้องผ่าตัดที่ไม่รับอนุญาต ซึ่งถือว่าเป็นคลินิกเถื่อน อันนี้ก็ต้องไปแจ้งความตรงส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการกระทำที่กรรมการประกอบวิชาชีพนะครับประกอบให้เกิดกลไกการเสียชีวิตขึ้นมาตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยก็ต้องส่งไปให้ทางแพทยสภานะครับเป็นคนตรวจสอบเรื่องของจรรยาบรรณการให้บริการตามมาตรฐานวิชาชีพของตนเองต่อไปครับ ก็นำเรียนข้อกฎหมายและรายละเอียดต่างๆประมาณนี้ครับ
ก็คือโดยสรุปนะครับ ก็มีความผิดตามพรบซึ่งเป็นทั้ง ในระดับเปรียบเทียบคดีก็คือปรับในกรณีซึ่ง จำคุกไม่เกิน1ปีเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีก็เอาไปปรับได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่พร้อมมาตรฐานในคลินิกหรือว่าการโฆษณานะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับ กับคลินิกนะครับก็คือเจ้าของคลินิกก็คือคนที่ลงทุนเช่าตึกแล้วก็หมอที่ดำเนินการที่อนุญาตให้มีการทำผ่าตัดแล้วก็แพทย์วิสัญญีกับแพทย์ผ่าตัดที่มาทำการผ่าตัดเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นก็ถือได้ว่าไม่ใช่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ทางปทุมธานีก็คงไปทำส่วนนั้นแต่ก็เบื้องต้นก็คือมีการสั่งปิดสถานพยาบาลไปแล้ว30วันนะครับ คราวนี้ในส่วนของแพทย์เองเนี่ยซึ่ง มีเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ตามคลินิกต่างๆก็จะโฆษณานะครับว่ามีการทำนู่นนั่นนี่แล้วก็แพทย์เองเนี่ยอย่างที่ทางปทุมแจ้งมาว่าแพทย์สองท่านเนี่ยก็ไม่ได้ไปขออนุญาตว่าจะทำงานที่คลินิกแห่งนี้ คือมันจะมีแบบฟอร์มคือแพทย์เนี่ยเวลาเราอนุญาตให้เปิดคลินิก คุณหมอที่จะมาขอเปิดต้องมีคุณวุฒิซึ่งแพทยสภารับรองเราก็บอกว่าอันนั้นองค์ประกอบที่1ครบแล้วองค์ประกอบที่2ก็คือสถานที่ต่างๆถ้ามันเรียบร้อยครบถ้วนนะครับเราไปตรวจเราก็ให้เปิดคลินิกได้นะครับอันก็ในส่วนของหมอที่จะมาทำนอกเวลาหรือทำบางช่วงเนี่ยก็ต้องขออนุญาตเช่นกันนะครับไม่ใช่เป็นหมอแล้วจะไปทำเวชกรรมที่ไหนก็ได้เพราะว่ากฎหมายของประเทศนี้เนี่ยหมอคนไหนจะไปตรวจที่คลินิกไหนหรือจะไปทำงานโรงพยาบาลไหนเนี่ยต้องมีชื่อไปขึ้นเพื่อให้คนไข้ได้รู้ว่าเป็นหมอจริงๆนะครับเป็นหมอที่ไปถูกต้องตามกฎหมายนั้นคนไข้ไม่รู้หรอกเดินเข้าไปในห้องนั้นว่าเป็นหมออะไร